สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทักทายนะคะ พี่ๆทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปค่ะ ของช่องร้านเกจิมหาเวทนะ ก็ทุกช่องทางเนาะทุกสื่อโซเชียลนะคะ ก็ขอบคุณ ทุกๆท่านค่ะ ที่ติดตามกันนะคะ ก็เป็น เอฟ ซี เนาะขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจนะคะ ให้น้องปาทำคลิปต่อๆไปเนาะก็อย่าลืมค่ะช่อง YouTube นะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ ติดตามนะคะ ช่องร้านเกจิมหาเวทช่องนี้ไว้ด้วย ก็จะมีพระเครื่องนะคะ เยอะแยะมากมาย ความจริงอยากจะทำคลิปหลากหลายคลิปมากๆเลย ไม่ว่าจะพาไปเที่ยว พาไปกิน พาไปกราบพระไหว้พระนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนาะสถานการณ์โควิดนะคะ ก็เลยทำให้ตั้งแต่เกือบสองปีมาแล้วเนาะที่ไม่ได้ทำนะคะ ก็ไม่สะดวกในการเดินทาง ก็รักษาสุขภาพทุกท่านนะคะ อืมอย่าลืมค่ะ ล้างแอลกอฮอล์อ่าล้างเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ พยายามหลีกเลี่ยงนะคะ ที่ที่แออัดเนาะ แล้วก็ใส่แมสด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ นี่เลย ในช่วงของพระเครื่องมหาเวทนะคะ น้องปาก็จะนำวัตถุมงคลที่ทางร้านนะคะ ของร้านเกจิมหาเวทยังมีก็พยายามจะเอามาอัพนะคะ ให้พี่ๆหลากหลายท่าน ได้รับชมเนาะ ซึ่งความจริงอะ คลิปละคลิปละวันไม่ใช่คลิปละวัน วันหนึ่งลงคลิปครั้งหนึ่งปาว่าไม่พอแหละ เพราะว่าพระที่ร้านเยอะมากๆ หลากหลายเกจิคณาจารย์เลยนะคะ จะพยายามอัดคลิปแล้วก็พยายามจะลงให้ได้สักวันละสามคลิปเนาะต่อไปนี้นะ ของเดือนนี้ก็เริ่มจะพยายามให้ลงให้ได้สักวันละสามคลิปเนาะอ่ะก็จะได้มีวัตถุมงคลสวยๆนะคะ ให้พี่ๆเข้ามารับชมกันเนาะอ่าในช่วงของพระเครื่องมหาเวทนะคะ ด้านหน้านี้ค่ะเป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงพ่อทองอ่าเศรษฐีรวยหมื่นล้าน เดี๋ยวเรามาแกะกัน น้องปลาเหลือเพียงเท่านี้นะคะ ประมาณ ยี่สิบ องค์ประมาณนี้ไม่เกินนี้หรอก ก็เดี๋ยวเรามาแกะกันดูซิว่าลักษณะเหรียญเขาเป็นยังไง ข้างหน้านี้เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ น้องปลาไม่ได้แกะหมดทุกเนื้อนะคะ เพราะอยากให้พี่ๆไปลุ้นกันเอานะ ก็ไปลุ้นกันเอาเองนะคะ เดี๋ยวแกะดูซิว่าเราจะได้เนื้ออะไร แล้วก็ให้ดูเหรียญนะคะ ว่าเหรียญลักษณะประมาณนี้ อ่า นี่ ได้เนื้อ ได้เนื้อธรรมดาเลย เลขสามสิบสองนะคะ ก็เป็นเนื้อธรรมดาเนาะ แต่ว่าลงยาจีวร แต่ว่าเหรียญสวยค่ะ เหรียญสวย อ่ะ เดี๋ยวเราไปให้ชม แกะเลยดีกว่า เดี๋ยวเราไปให้ชมนะคะว่า ด้านหลังเขาเป็นแบบไหน นะ เหรียญสวยงาม นี่เลย หลวงพ่อทองนะคะ สวยสวยเห็นไหมเหรียญสวยนะคะ คม หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะคะ ก็อยากจะบอกว่า เหรียญของหลวงพ่อเนี่ยคือ สวยทุกรุ่น นะคะ เหรียญหลวงพ่อทองเนี่ยสวยทุกรุ่นนะคะ สวยทุกรุ่นจริงๆนี่ เป็นเสมาเสือนะคะ เป็นห้าพยัคฆ์เนาะ เป็นห้าพยัคฆ์นะคะ นี่เศรษฐีรวยหมื่นล้านนะคะ ห้าพยัคฆ์เศรษฐีรวยหมื่นล้าน ด้านหลังก็มีเสือนะคะ เสือคู่นะคะ แล้วก็ด้านหน้าค่ะ นี่ ด้านหน้านะคะ ก็มีเสือแล้วก็มีหัวเสือเนาะ อ่า เป็น เป็นเหรียญห้าพยัคฆ์ค่ะ เศรษฐีรวยหมื่นล้าน นี่เลย ห้าพยัคฆ์นะคะ เศรษฐีรวยหมื่นล้านของหลวงพ่อทองนะคะ วัดบ้านไร่นะคะ ที่ด่านขุนทดนครราชสีมาเนาะ ศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณนะคะ นี่เลยค่ะ สวยงามสวยงาม แกะอีกลุ้นหนึ่งไหม เดี๋ยวแกะกันอีกลุ้นหนึ่งดูว่าเราจะได้เนื้ออะไร อ่ะ เดี๋ยววางอันนี้ก่อน วางเนื้อนี้ก่อน เป็นรายการลุ้นเนื้อลุ้นโชคนะคะ น้องปาไม่ค่อย น้องปาไม่ค่อยแกะให้แบบไม่ไม่แกะอ่ะ เออ ให้อยากให้พี่ๆน่ะไปแกะกันเอานะคะ ก็เพราะว่าหนึ่งเลยคือง่ายๆเลยคือคำตอบง่ายๆ คือทำไมถึงไม่แกะ เพราะว่าน้องปาจะได้ทำงานง่าย พอถ้าแกะปาแกะทั้งทุกเนื้อเนี่ย พี่ๆก็จะแบบอันนี้เหลือไหม อันนี้เหลือไหม อันนี้เหลือไหม แล้วบางทีน้องปาจำไม่ได้ อ่ะ ได้อะไรอีก ว้าย ได้แต่อันเนี้ยไม่ได้ลงยาเลย แสดงว่าวันนี้มือไม่ดีพอแล้ว วันไหนมือไม่ดีก็จะแกะอยู่แค่นี้ละค่ะ แกะเยอะไปกว่านี้ไม่ได้นะคะ ให้พี่ๆไปแกะกันเอาเนาะ นี่เลย อันนี้เป็นเนื้อทองแดงค่ะ แต่ก็สวยค่ะ เหรียญออกแบบมาได้โอเคอยู่นะ เหรียญสวยอยู่ค่ะ เหรียญสวยอยู่ เดี๋ยวเราไปให้ดู ว่า เหรียญข้างหลังเขาก็เป็นเหมือนกันแหละ เดี๋ยวเราไปดูซิ อ่ะ ข้างหลังก็เหมือนกันค่ะ เป็น เป็นเสือแหละ เนี่ย ข้างหลังนะคะ เป็นเสือ อ่ะ โอ้ยขาด เลขสามสาม ไม่ใช่เลขสามสามค่ะ อ่า รายการที่สามสิบสาม ข้างหลัง ข้างหลังเป็นเหรียญเหมือนกันนั่นแหละ ไม่ต้องแกะแล้ว เนี่ย เห็นไหม เป็นเสือสองตัวนะคะ เลขหนึ่ง เลขอยู่นี้ นี่ หนึ่งศูนย์ ศูนย์อะไรสักอย่าง หนึ่งศูนย์แปดไหม หรือหนึ่งศูนย์ห้านี่แหละ นี่เลย สวยค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าคุยในพิมพ์นะคะ เป็นบล็อก คุยในบล็อกนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ก็จะง่ายต่อการลงยาเนาะ ของก็คือแต่ถ้าเกิดว่าพอไม่ลงยาแล้วก็ดูไม่สวยไง อ่ะ ถ้าแบบเอา อันนี้คือพูดตามตรงนะ ในความรู้สึกของปานะ อ่า แต่อันนี้ก็เหมือนแบบเป็นเส้นรัศมีหลวงพ่อเลย แต่คือความจริงอ่ะ ถ้าเกิดลงยา ถ้าเกิดว่างานที่คุยในบล็อกในพิมพ์ ควรจะลงยาทุกเนื้อ นะควรจะลงยาพื้นทุกทุกรายการนะคะเดี๋ยวป้าจะมีเปิดรายการของหลวงพ่อพัดด้วยอันนี้ก็เป็นคุยในพิมพ์นะคะคือคุยทำทำในบล็อกเลยแล้วก็ลงยาทุกเนื้อไปลุ้นกันสวยๆแน่นอนนะคะก็เดี๋ยวติดตามกันเนาะนี่ อันนี้หลวงพ่อทองนะคะวัดบ้านไร่นี่ เห็นไหม อันนี้เป็นเนื้อทองแดงค่ะก็เหลือประมาณนี้แหละเหลือเท่าที่พี่ๆเห็นกันเลยด้านหน้านี้เลยนะคะก็สนใจก็เดี๋ยวติดต่อน้องปากันอีกทีนึงเนาะส่วนเรื่องราคาเดี๋ยวแอดมินเขาจะมา แจ้งนะคะเรื่องราคาให้นะคะใต้คอมเมนต์แรกเนาะของคลิปนะคะโอเคค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมนะคะก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องทางโซเชียลของร้านเกจิมหาเวทไม่ว่าจะเป็น YouTube นะคะช่องร้านเกจิมหาเวทหรือว่าจะเป็นแฟนเพจของร้านเกจิมหาเวทศูนย์จองพระใหม่เครื่องรางของขลังหรือว่าจะเป็น ไลน์ค่ะ ไลน์ก็เป็นศูนย์หกสามนะคะหกหกสาม ห้าห้าห้าสามนะก็สามารถไป search หา ไลน์กันได้นะคะร้านเกจิมหาเวทหรือว่าจะเป็น ไอ จี และ TikTok เนาะก็ search เอาเลยนะคะก็ขอบพระคุณทุกช่องทางค่ะก็รักษาสุขภาพทุกท่านนะคะรักษาสุขภาพสุขภาพกันทุกๆท่านระมัดระวังตัวเองด้วยนะโอเคค่ะขอบพระคุณทุกท่านค่ะศูนย์จองพระใหม่ร้านเกจิมหาเวทสวัสดีค่ะ